คนเกิดวันพฤหัสบดีมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสรับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน แพรวๆไปด้วย สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะครับ และสิ่งเหล่านี้น่าจะช่วยให้คุณสามารถแก้ปัญหาหรือจัดการกับปัญหาหรือ ปฏิบัติทำภารกิจต่างๆได้อย่างดีขึ้นกว่าปกตินะฮะ นะความมีไหวพริบปฏิภาณนี่แหละความช่างคิดช่างวางแผนนะรู้จักพลิกแพลงวางแผน ไม่ทำอะไรที่มันทื่อหรือซื่อๆตรงๆจนเกินไปนะครับความมีไหวพริบนี่แหละจะทำให้คุณ ใช้ เอามาใช้กับการทำงานให้มันง่ายขึ้นก็ได้นะหรือผ่อนแรงผ่อนเบานะครับเจองานหนักๆแต่คุณมีอะไรที่มาผ่อนแรงมันก็ทำให้คุณทำงานหนักนั้นได้ด้วยความรู้สึกที่ไม่หนักจนเกินไป คล้ายๆกันนะครับนะเวลาทำอะไรถ้าเราใช้ ไหวพริบปฏิภาณใช้สมองนะครับมันจะช่วยให้เราทำงานที่มันยากโดยปกติอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะในความรู้สึกแรกๆนะครับแต่ลองใช้สติปัญญาใช้ไหวพริบเข้าไปแก้ปัญหา บางทีเรื่องยากที่ราวกับยกภูเขาทั้งลูกเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆก็เป็นไปได้นะครับเพราะคุณมีเครื่องผ่อนแรงนั่นเองนะ ไพ่อวยพรนะครับขอให้คนเกิดวันพฤหัสสามารถใช้ไหวพริบปฏิภาณใช้ความเฉลียวฉลาดวางแผนวางกลยุทธ์ คิดเรื่องที่ซับซ้อนที่คนอื่นอาจจะคิดตามคุณไม่ทันแต่คุณทำได้ เมื่อคุณทำได้คุณก็จะได้เปรียบคนอื่นและประสบความสำเร็จในที่สุดก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะฮะ